นะครับ
อันนี้ยำอะไร
ทีนี้ลุงก็พาครอบครัวครับพาครอบครัวพาน้องๆหลานๆมาเลี้ยงอาหารที่ขอนแก่นครับมาถึงขอนแก่นแต่เมื่อวานนี้แล้วพอดีวันนี้ เป็นวันแรกที่พาครอบครัวมาเลี้ยง ดูทุกคนอะไรเนี่ยอย่างเนี้ยปลาช่อนใช่ไหมเนี่ย ปลาช่อนเปะซะปลาเซะใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ ปลาช่อนเปะซะเนาะ ข้าวผัดปูกำลังบอกนั่นเป็นที่นิยมมากเลยก็ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทย กุ้งแช่น้ำปลาโหเป็นที่ popular เลยจะหมดนั้นได้ตัวเดียว
หมดแล้ว
ยำสามกรอบ นี่ก็ยังได้อยู่ครับแล้วก็ลูกมีกุ้งแช่น้ำปลาไอ้กุ้งแช่น้ำปลาแบบสุก แล้วก็เป็ด5 ดาวเขาว่างี้ ไป หลานๆครับหลานๆนี่หลานสาวคนสวยด้วยนะมันเป็นฝาแฝดมีฝาแฝดแล้วก็น้องสาวเสื้อสีขาว เบิกมึงหน่อยเร็วน้องสาว หิวกันอยู่ นู่นกินแก้วหน้านี่กินอย่างนั้นเลยข้างหน้าหน่อยดิ สวัสดีค่ะ ครับหลานๆเนี่ยนี่หลานน้องบอดครับกำลังจะเป็นนั่นแล้วกำลังจะเป็นนาคแล้วกำลังจะบวชแล้วลงจะบวชลุงมาคราวนี้ลุงจะบวชให้นี่แหละหลานชายมาเพิ่งมาวันนี้วันแรกก็เลยพามาเลี้ยงเลยด้วยกัน อันนี้น้องซัน น้องซันลูกชายของนี่หล่อเลยเนี่ย กำลังเปิดเป็นหนุ่มเลย ลุงนี้จากบ้านมา4 ปีกว่าเพิ่งจะมาเนี่ย ตรงนี้ตัวเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดทุกคนแล้วไปทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ครอบครัวครับครอบครัวสุขสันต์นิดหน่อยเลี้ยงข้าวกัน เนี่ยพอทานอาหารเย็นเสร็จกันลุงก็เลยพาครอบครัวน้องๆหลานๆมา สักการะบูชา ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับขอนแก่นครับผม ตะกี้ก็ไปถวายธูปเทียนดอกไม้ข้างในแล้วเสร็จแล้วข้างในตะกี้เสร็จแล้ว ก็ออกมาข้างนอกกัน อากาศร้อนครับอบอ้าวมากเย็นนี้ ตะกี้ทานข้าวกันในร้านอาหารนะครับ ตรงโน้นกินตรงนู้น ตรงนู้น เพิ่งเสร็จกัน ก็เลยพาหลานๆน้องๆมาสักการะบูชาเจ้าพ่อหลักเมืองกันตะกี้นี้ เป็น หลักเมืองเนาะเป็นคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นครับผม ท่านพระเทพ ของเราก็สร้างให้ครับสร้างให้มาครับ ไป ผมก็จบที่นี้ก่อนนะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม